รีวิวอาหารหมาให้ดูจิ นี่ปกติเขาก็จะไม่กินอาหารเม็ดนะ แต่ทีนี้พ่อลองซื้อมาให้เขาเผื่อเขาจะคันฟันอะไรเงี้ย อืมเที่ยเขาฟันคันแขวคันฟันเนาะพี่น้องก็อยากให้เขากินแบบทั้งอาหารเหลวแล้วก็อาหารนั่นแต่ว่าอาหาร อันนี้บ่เค็มเด้อพี่น้องแล้วก็แพงอยู่เด้นี่ แพงกว่าอันนี้อยู่เพราะว่าอันนั้นเฮาเฮาต้องเลือกที่ ที่ดีที่สุดสำหรับเขาล่ะเพราะว่าต้องเลือกที่ไม่เค็มแล้วก็อันนี้จั่งซี้นะพี่น้อง แต่ปกติเขาจะกินอาหารแบบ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 กล่องแบบเนี้ย อาหารเปียกมันก็สิมีหลายรสพี่น้องนี่ก็สิมี นั่นเห็นบ่ มันก็สิมีพวกไอ้เนื้อเป็ดเนื้ออัน เบคอนแล้วก็เป็นพวกไอ้ไข่เป็นพวกอิหยังซี้นะพี่น้องแล้วก็สิมีตับรสตับพร้อม รสตับแล้วก็ไอ้ไอ้พวกไอ้ไก่งวงอิหยังซี้นะพี่น้องเขาผสมในหั้นเนาะเขาผลิตมา นี่อันนี้เห็นบ่นี่ สีเขียวนี่ก็สิมีเขาสิผสมผักมีสุขภาพพี่น้องดีดีอันนี้ยี่ห้อนี่อันนี้อันนี้ก็สิเป็นแบบผสมกันมานี่พี่น้องเห็นบ่เป็นถ้วยเป็นคัพมาแนวเนี่ย นี่ก็สิเป็นไก่กับผักนี่เขาสิผสมให้ เป็นตาแซ่บอยู่หอมหอมต้องเปิดออกมาถ้วยใหญ่เติบอยู่พี่น้องอืม มีหลายรสหนึ่งสองสามสี่ มีอยู่หกรสพี่น้องเออนี่ กล่องใหญ่เติบอยู่นี่ มีอยู่หกสามสิบหกถ้วย แต่ว่ามันดีพี่น้อง อันนี้มันก็สิเป็นพวกถั่วลันเตาพวกอิหยังเด้เขาผสมดีดีเด้ต้องอัน เปิดออกนี่บ่ หมามักพี่น้องมันสิมีสุขภาพดีนี่มันสิเป็นผักมีมีแครอทแล้วก็มีถั่วลันเตาแล้วก็มีถั่วฝักยาวอิหยังซี้นะ แบบเขาก็เฮ็ดแบบว่าอันเป็นขะหลอกขะแหลก็แบบสุกแล้วเฮ็ดดีนั่นน่ะพี่น้องเออแล้วก็สิมีอันเนื้อเนื้อสัตว์ผสมเป็นชิ้นใหญ่ๆเติบอยู่นะเป็นเป็นแบบว่า เป็นอาจจะเป็นเนื้อหมูเนื้ออันไก่เนื้ออิหยังนี่ล่ะพี่น้องตามรสของเขานั่นล่ะเขาเฮ็ดดีดี อืมบักแก๊กมันสิมักนี่บักบักแก๊กมักรสอันนี้รสเบคอนแล้วก็สิมีไข่นำแก๊กสิมักอันนี้ บักจอดมักอันอันรสอันมีเนื้อเป็ดเนื้ออัน ห่านนี่อิหยังน่ะมันมักไปเนาะข้อยก็เว้าไป อืม เอ้าพี่เหมียวไม่ใช่ของพี่เหมียวนะลูก แจก แจก ไปไหนล่ะเอ้าไปหมดอีหยังล่ะอยู่หันนะที่ลูกมา เอ้า ไปทำไมยายอยู่ตรงนั้นน่ะ ให้ไปสั่งของมาเขามาส่งของเมื่อกี้ไงอาหารอาหารสัตว์ แล้วก็ ถังเออแมวถังเออแมวนี่แพงคักเด้ถังละเกือบสามสิบดอลลาร์สามสิบสองหรือสามสิบเก้าดอลลาร์พี่น้องแพงแพงถังละเกือบพัน เจ็ดแปดร้อยเนาะอืม มันก็สิแล้วแต่ยี่ห้อนำคือว่าหั่นล่ะพี่น้องอืม ถ้าแมวหลายนี่ก็โอ้โฮ อาทิตย์ละสองถัง เอาเอาไปนั่งไปนั่งลูกไปนั่ง นั่งลงเนี่ยขนขนปุยสวยหนูจะได้ขนปุยสวยสวยนี่เห็นไหมหนูจนปุยจะเอา เว้าแน่กับว่าได้ก็สิสวบโลดสิมีแต่สวบแท้ สวบสวบสวบแล้วลูกไอ้สวบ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 นี่ก็พ่ออย่างนี้ไงพ่อถึงได้ซื้อไอ้นั่นมาให้น่ะนั่นนี่ ไอ้ซื้อหูหมูซื้ออะไรที่มันแบบขัดฟันเขานะแบบ บริหารฟันนั่นจะได้กัดคน กัดแม่นะกัดกัดพังเบิดพี่น้องหน้าข่อยบ่จักแขนขาบ่แผลเป็นเข็มอักลาก <laughs> มันก็สิระวังบ่ได้นะพี่น้องแบบเฮาเผลออยู่ได้เนาะแบบสวบตบโลดจังซี่นะ เลี้ยงมาให้กัดแม่เหรอ เลี้ยงมาให้กัดแม่เด้อเขาตัวใหญ่อะนะ พ่อเขาก็สิสนล่ะบ่ตามใจบ่ได้เด้อนี่อันตรายเพราะว่าหมาใหญ่พี่น้อง หมาพันธุ์ใหญ่ดูสิดูหน้าสิไอ้พันธุ์ใหญ่จริงเปล่าไอ้ไอ้รูปหล่อเป็นชอพงไหม รูปหล่อเป็นชอพงหรือเป็นผีโบ รูปหล่อเป็นผีโบหรือเป็นชอพง รูปหล่อเป็นชอพงรูปหล่อเป็นชอพง ดูพี่ดูพี่พี่ พี่เอ้ยพี่ ให้พี่เงียบจังเลย <laughs> ให้พี่เงียบจังเลยเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ ฮะ อันนี้ไหม อันนี้ไหม กินอยู่เบิดพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวเขาลักกินเองน้ำได้พี่น้องเปิดนี่เขาสิเอาเอาเอาฟันเจาะเจาะเจาะบันน้ำแตกออกน้ำอาหารเนี่ยออกเนาะ บัดนี้คาบมาให้คนพี่น้องว่าเออแม่ค่อยเปิดได้ละเด้อว่านะผมเปิดได้แล้วนะมาเปิดต่อให้เลย <laughs> มาเปิดต่อให้ผมเลยครับผม ป้าป้าจับจับผม ป้าป้าให้จับป้าผม แม่จับผมแม่จับผม ไปดูพี่เหมียว ไปแล้ว ไปเอาโน่นไป ไปหาพี่เหมียวเลยเร็ว แจ็คจอดได้จอด จอดได้จอด จอดหาแม่มาเร็วจอดเลยจอดมานี่ อย่าใกล้พี่พี่ด่านะ พี่อารมณ์เสียนะ <laughs> พี่อารมณ์เสียนะ ถ้าจะเอาไหนเลือกเอาไปเอาไปอ่ะโชว์เพื่อนที่ไป อ่ะเปิดโชว์เลยไป แตก แตกมานี่ มานี่เร็วแม่ไม่เอาหรอกแม่ให้หนูแหละเร็วๆมานี่ ขาบไปเลยพี่น้องแตกมานี่ มานี่ เร็ว เนี่ยอันนี้เปิดให้แล้วแล้วแม่เปิดให้เร็ว โอ้ใครใครอยู่ในนั้นน่ะ อาจารย์อยู่ในนั้นน่ะ ใครอยู่ในกรงหนูเหรอ ใครอีกเนาะตัวไหนอีกเนาะเนี่ย ตัวไหนวะอยู่ในจงเนี่ย มามานี่มานี่แล้วแจก มานี่แม่จะเปิดให้เร็วๆเอามานี่หนูเปิดไม่ได้หนูแกะให้มันเฉาะน้ำมันออกเฉยๆเร็วๆมานี่ มานี่มาให้มันไม่เปิดให้เร็วๆเฮ้ย ยันแม่แย่งขึ้นมานี่มาให้แม่เปิดให้หนูมาลูกมา ให้มันไม่เปิดให้ให้มันไม่เปิดให้ เอามานี่แจก จอดไม่คุยกับมันหรอกนะจอดเนาะ มันดื้อไอ้แจ็คมันดื้อมันกลัวจะแม่จะแย่งมันย่านแม่แย่งสู้แล่นหนีล่ะ นี่รูปหล่อแม่นี่สุขภาพดีรูปหล่อเลยไม่อ้วนนะผมไม่อ้วนนะครับ แจ็คปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยวแม่เปิดประตูให้มานี่ก่อนเอามาให้แม่ก่อน เด็กดื้อนี่แม่ เดี๋ยวแล้วมาหาแม่โอ๊ยโอ๊ยสองตัวเลยอยู่ในกรงน่ะ เข้าไปทำไมกันในนั้นน่ะ <laughs> เข้ามาเข้ากรงที่เด็กหน่อยมันนี่เฮ้อ เห็นไหมพี่เหมียวเข้ากรงแล้วไปเข้ากรงไป ไปแล้วเข้ากรงมานี่ มานี่เอามานี่เอามานี่ โอ๊ย ขยะเสียบ้านมานี่เลยมานี่เลยมารองานแม่เลย จอดเนาะ มันดื้อไม่เหมือนไอ้จอดไอ้จอดคนเก่ง เด็กดีของแม่เห็นไหม ลูกชายแม่คนเก่งคนเก่งไม่ดื้อเหมือนไอ้แจ็ค แจ็คแบดบอย มองที่ไหนพี่น้องมองที่ล่ะขับกระเดกระเดอยู่น่ะ